เอาละสวัสดีทุกคนเลยครับนี่ต้อนรับสู่ช่องกิจพีทีวีในเกม Minecraft นะ คงได้ยินเสียงผมชัดแจ๋วเนาะ เนี่ยผมโลกไอ้นั่นน่ะแล้วโลกมันเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้ลงไอ้ mod add-on อะไรนะ ที่จริงเป็นโลกไอ้ที่ผมสร้างไว้ที่แบบเป็นโลกไอ้นั่นอะไรอะ เออ ที่เป็นโลกที่มันสามารถเลือกอะไรที่จริงมันสามารถเลือกสร้างว่าสร้างไงก็ได้ใช่ไหม นั่นแหละผมเลือกเป็นไบโอมสีแดงนะแต่มันน่าเป็นไรไม่รู้ตั้งแต่อัปเดตเกมมาสร้างลองสร้างใหม่อีกรอบก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันดูมีละอองอะไรสีแดงมาได้นะ ผมไม่รู้เพราะอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเพราะอะไรนะ แล้วก็มีที่จริงก็เป็นแบบปกติอะแต่มันน่าจะ อืมไม่รู้กันนะ อัปเดตมาก็เป็นอย่างนี้เลยอะนะนี่เดี๋ยวขอเต็มหมดเลย ตอนแรกผมว่าจะมา ทำเอาชีวิตรอดสักหน่อยนะแต่ว่ามันไม่รู้จะเอาชีวิตรอดยังไงต้นไม้ก็ไม่มี <laughs> นะ ผมไม่รู้จะทำไงเนี่ยไม่แต่อะไรก็ไม่รู้ ว้า มาโจมตีผมว้าย นะ ก็แย่เลย แล้วมันอยู่ในพื้นหญ้าอะเอ้ยมันอยู่มันมันอยู่บนโลกอะมันจะกลายพันธุ์ใช่เป็นซอมบี้อะมันชื่อว่าซ็อกลินใช่ปะเออนั่นแหละ นะ ใบเพลงมันน่ากลัวอย่างแต่ว่ามีแต่แค่นี้มันเกิดมาแค่นี้เลย ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยนะ เหี้ยแล้วผมโดนไล่แล่แน่เลย โอ้ยเป็นอย่างงี้อะนะฮะ What the hell ว้าว มันเจอนั่นด้วยอะ แต่ผมจะทำอะไรได้อะ ทำไมโลกนี้มันบิดเบี้ยว <laughs> อะไรอะมันเป็น โอ้ยเกม Minecraft ผมเป็นอย่างนี้ นะ ก็ไม่รู้ทำไงนะผมก็เล่นไปนะ เออมันก็สนุกดีนะ เออไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้ ชิบหายแล้ว โหมันผูตามผมมาด้วยชิบหายแล้วจะไปสู้มันยังไงเนี่ย ผมจะไปสู้มันยังไงอะ ดูดิเต็มเลยผมต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอะ โอ้โห ไม่นะ ไม่นะไม่นะทำไมผมเป็นอย่างนี้ ใครเป็นอย่างผมบ้างอะ อันนี้เป็นหมายถึงผมก็อืมอย่างที่ผมบอกว่าต้นคลิปไปแหละ ว่ามันเป็นเพราะเออ เพื่อผมเป็นเอกมันจะมีให้เลือกแบบผมตอนแรกผมสร้างเป็นไบโอไอ้นั่นอะไบโอมที่เป็นป่าสีแดงอะของนรกอะ พออัปเดตมาก็เป็นอย่างนี้เลย ก็ช่างมันละ ก็ช่างมันละ หวังว่าไม่มีอะไรตามมาใช่ไหม กลัว ไม่รู้คลิปนี้จะกี่นาทีนะ โอ้มันแปลกมากเลยอะใครเป็นผมก็บอกด้วยนะ ผมเลือกป่าอมแดงอะแล้วมันอัปเดตมาก็เป็นอย่างนี้แหละภูเขาเต็มแหละ เออกลายเป็นป่าสยองไปเลย ให้กลายเป็นไบโอมสยองเลยน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยดูฟองฟ้าดิ ตรงนั้นมันเจอสีแดงตรงนี้เมฆสีดำอะไรไม่รู้อะ ฮะผมก็เล่นไหมฮะผมมีหน้าที่เล่นโอ้ผมจะถ่ายคลิปนะ นะถึงมันน่ากลัวผมก็เล่นนะ โอ้โห ไปยังไงวะเดเนี่ย แล้วมันก็โจมตีผมอะเออผมจะมีต้นไม้อะไรเลยอะ จะทำยังไงอะ ต้องขุดบล็อกดินอะนะ ไม่รู้คลิปนี้จะเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องทำปกคลิปด้วยอ่ะ ไม่รู้คนดูจะสนุกมานะ เออแต่ผมว่าทำนะผมทำไปเรื่อยๆแหละ ถึงไม่มีคนดูผมก็ต้องทำนะ โคตรสยองเลยว่าเป็นอย่างนี้วะเนี่ยผมไม่ได้ลงอะไรจริงๆนะ นะน่าจะเป็นแบบเกมอัปเดตใหม่แล้วมัน สร้างใหม่แล้วมันก็ซ้อนกับไอ้นั้นอันเก่าชัวร์เลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ เออก็เท่ดี เออก็เท่ดีเออไม่อะไรนะ อย่างแล้ว ใจหมด โหโคตรน่ากลัวเลย เออไม่น่ากลัวนะเนี่ย มัน น่ากลัวโว้ย ผมทำอะไรอะ วันวันเหล่านั้น อยู่ดีผมทำภารกิจนั้นเสร็จเฉย ภารกิจอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ขึ้นมา อะไรวะ ผมแค่มาถึงที่นี่ผมก็ได้เลยวะ ว้าฮ่าเสียงเกมโอ้โหเกือบตก กล่องพวกกล่องกล่องหายไปไหนหมดเลย โลกนี้มันช่างมืดมิดนะ โอ้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ แย่และกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ประสงประสาทแตกหมดเลย ยังวนผมไปขึ้นไปดีกว่าอันตรายฮะผมไม่มีอาวุธอะไรเลย เออทำอะไรไปไหนดี มันไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ไม่มีของเลยเหรอ ข้างล่างก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหขนาดใหญ่แต่มันไม่มีของเลยผมจะทำไงอะ ผมจะทำอะไรได้อะ กลายเป็นถือธนูแล้ว จริงๆมันก็เป็นไอ้อะไรวะพิกลินธรรมดาใช่ไหม มันไส้วะ หงุดหงิด นักล่า monster เป็นไงนะหลอยหลัง แต่ผมก็มีอาวุธด้วย ไปสู้ใครได้วะ มันจะยิงผมมาเนี่ย มันน่าจะยิงผมมาเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะเหลือนะ มาเถอะครับยิงผมเถอะครับ โอ้โหยิง คงยิงไม่ได้หรอก เอาไปไหนแล้ว มีแต่ท้องแล้วผมจะเอาไงผมไม่มีไม้อะ แล้วผมจะเอาอย่างไง ไอ้วะมึงงี้อ่ะอยากบวกกับหมูอ่ะตกไหม นะ บวกอะไรอ่ะ นี่แค่นี้เหรอ กล้าไม่มีอาวุธแล้วไงอ่ะ มันซอมบี้ กินแล้วไอ้นั่นแหละ อยู่เฉยดีกว่า ขยับมันหน่อย มันก็พอเพิ่มเลือดได้อยู่นะ ติดเท่าไหร่วะ นานด้วย ผมไม่รู้จะทำปกคลิปยังไงนะเออผม <laughs> ไม่รู้ผมไม่ได้จะคิดชื่อคลิปออก เอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวรอก่อน ติด buff มันก็ติด buff เพิ่มนะ ยิงดีกว่า ขอเลือดเพิ่มก็พอ แต่มันก็หิวนะเพราะว่ามัน drop แต่เนื้อซอมหมูซอมบี้นะ มันคงไม่ drop เนื้อธรรมหมูธรรมดาแล้ว เออเนื้อเน่าหมดเลยเนื้อมันเน่าดิเนื้อซอมหมูซอมบี้อะไรวะเนื้อเน่าเว้ย นะฮะ โอ้โห ว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วเงี้ย โอ้โห ไงเดีย แบบ ไม่มีอะไรหรอ อย่างไรวะ อืมอะไรวะ อะไรแบบแบบวะ แล้วก็ลองต่อทางก่อนนะ ว้าวมีของเว้ย จะลงไปยังไงอะ เราจะลงไปยังไงอะ ลงไงอะท่านผู้ชม เอาต่อ แต่ คนลำบากกันนะ มีของอะไรอ่ะตัวนี้ อ๋อตัว ว้าวมีพวกเพชรด้วย ก็มีเนื้อ ว้าวได้แค่นี้เอง โอ้ยเสียงคนน่ากลัวหลอนมาแล้วผมหลอนมาแล้ว เมื่อกี้ผมถ้าผมหลุดพูดคำหยาบไปก็ขออภัยด้วยนะผมได้พวกเพชรกับดาบมาดาบเหล็ก นำ อัศนีพิฆาต ยังไงอะ มันจะมีกล่องอีกไหมนะ ให้พวกมาโอ้โหพวกทำไมอ่ะ ในนี้ต้องใช้พวกตี เหี้ยละ มีเกือบตกลาวา อะไรพวกหมู โอ้เกือบแล้ว อ่า กลับที่แกไปเก็บที่แกไป โอ้ โอ้ย อ่า <laughs> แตกนะ ตอนมืดเป็นไงวะตอนมืดก็เป็นอย่างนี้เหรอ งั้นขอจบคลิปเลยดีกว่าเนาะ นี่โคตรน่ากลัวเลย <laughs> ตัวมืดนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วย เป้าหมายของผมคือ หนึ่งพัน ซับนะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย คนน่ากลัวเลย